หัวข้อที่สองครับกฎของความน่าจะเป็น น้องก็จะสงสัยว่าอ้าวนี่พี่จะมาสอนเลขหรือสอนชีวะ อย่างที่บอกไปนะครับ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันเนาะดังนั้นคณิตศาสตร์บทหนึ่งที่เราจะเอามาใช้ช่วยในการคำนวณโจทย์ทางพันธุศาสตร์เนี่ยครับคือเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นเรื่องแรกครับกฎแรกที่เราเอามาใช้กันคือเรื่องของกฎการคูณนะครับ กฎการคูณใช้เมื่ออะไรครับใช้เมื่อเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันได้ครับ เกิดพร้อมกันได้เนาะแล้วก็หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกันนะครับและเป็นอิสระต่อกันเขาเป็นอิสระต่อกันคืออะไรครับคือ สมมุติว่าอ่าเราบอกว่าเหตุการณ์สองเหตุการณ์ครับเหตุการณ์ A กับเหตุการณ์ B นะครับ เหตุการณ์ A กับเหตุการณ์ B เนี่ยเป็นอิสระต่อกันเมื่อ A และ B ไม่ส่งผลซึ่งกันและกัน ไม่ส่งผลกระทบนะครับไม่ส่งผลกระทบซึ่งกันและกัน เช่นอะไรครับเช่นสมมุติว่า เราบอกว่า เรามีลูกเต๋ากับมีเหรียญอยู่ครับ เราโยนเราโยนเหรียญขึ้นไปนะครับจะออกหัวหรือก้อย กับโยนทอยลูกเต๋านะครับจะออกแต้มหนึ่งหรือแต้มสองสามสี่ห้าหก มันไม่ได้เป็นผลอะไรไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันซึ่งกันและกันถูกไหมครับมันเป็นอิสระต่อกันนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราบอกว่า คนโอกาสที่คนกินเหล้าจะเป็นโรคตับแข็ง อ่าอย่างนี้มันมีผลต่อเนื่องกันและกันนะครับโอกาสที่จะได้จะสุ่มคนในประชากรเป็นโรค ตับแข็งแล้วสุ่มคนเป็นเหล้าอย่างเงี้ยอ่ามันมันเป็นผลต่อเนื่องกันอันนั้นคือไม่อิสระต่อกันละแต่การโยนเหรียญ ครับการโยนเหรียญกับการทอยลูกเต๋าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันไม่ได้กระทบกันและกันครับอ่างั้นเราลองดูตัวอย่างนิดนึงก่อนเนาะลองดูตัวอย่างที่เป็นเชิงคณิตศาสตร์ก่อนแล้วค่อยมาดูทางชีววิทยาว่าใช้ยังไงครับสมมติอ่านในทางคณิตศาสตร์เราทบทวนกันให้นิดนึง หากโยนเหรียญนะครับโอกาสที่เหรียญจะขึ้นหน้าหัวกับหน้าก้อยมีค่าเท่ากันถูกไหมคือ ศูนย์จุดห้า เนาะเพราะว่า โยนเหรียญหนึ่งครั้ง sample space เป็นไงครับอ่า โยนเหรียญหนึ่งครั้ง sample space ก็คือมีออกหัวถูกไหม head ถูกไหมหรือออกก้อยคือ tail ถูกไหมครับงั้นสมมุติว่าโอกาสที่จะออกหัว probability ของการออกหัวนะครับก็มีอยู่ ก็คือต้องเป็น event นะครับเป็น event หาร sample space ถูกไหมครับอ่า event มีเท่าไหร่ event ออกหัวคือหนึ่ง sample space ทั้งหมดมีสมาชิก เอ่อโทษครับนี่มันต้องเขียนเป็น n n event เนาะกับ n sample space จำนวนสมาชิกของ event event ที่เราสนใจคือออกหัวถูกไหมหนึ่งกับ sample space ทั้งหมดมีสองนะครับส่วน probability หรือโอกาสที่จะออกก้อยนะครับก็คือจำนวน event ที่เราสนใจหารจำนวน sample space ซึ่ง event ที่เราสนใจคือออกก้อยเนี่ยมีหนึ่งครั้งแล้ว sample space ทั้งหมดมีสองงั้นความน่าเป็นในการออกหัวกับออกก้อยเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ <coughs> นี่เนาะ หากเราโยนเหรียญสองครั้งครับ อยากรู้ว่าความน่าจะเป็นที่จะเคลื่อนเหรียญขึ้นหน้าก้อยทั้งสองครั้งเป็นเท่าไหร่ อ่ะจริงๆเราอาจจะตีตารางดูก่อนก็ได้นะครับตีตารางดูเนาะสมมุติเราบอกว่าอ่านี่ฝั่งนี้คือโยนครั้งที่ โยนครั้งที่สอง เขาบอกโยนเหรียญสองครั้งเนาะฝั่งนี้คือโยนครั้งที่หนึ่ง อ่ะสมมุติว่าโยนเหรียญแต่ละครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราดูเป็นอิสระต่อกันก่อนเนาะโยนครั้งที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นหัวหรือก้อยโอกาสเกิดเป็น ศูนย์จุดห้า เท่ากันถูกไหมหรือโยนครั้งที่สองนะครับโอกาสเกิดหัวกับเกิดก้อยเนี่ยก็เท่าเท่ากันถูกไหมครับก็คืออย่างละครึ่งครึ่ง ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าที่เราก็มาลองดูเนาะ เราสมมุติว่าเราไม่เห็นตัวเลขในตารางนี้ก่อนปิดไปก่อนอืม ถ้าสมมุติว่าโยนครั้งที่หนึ่งได้ หัวโยนครั้งที่สองได้หัวเราก็จดไว้ว่าเป็นหัวหัวถูกไหม โยนครั้งที่หนึ่งได้หัวครั้งที่สองได้ก้อยก็เป็นหัวก้อย ครั้งที่หนึ่งได้ก้อยครั้งที่สองได้หัวก็เป็นก้อยกับหัวครั้งที่สี่ครับได้ก้อยกับก้อยอย่างเงี้ยเราบันทึกไว้ว่าเป็นก้อยก้อยทีเนี้ยเราได้ผลลัพธ์ออกมาทั้งหมดสี่แบบตรงนี้ถูกไหมได้ผลลัพธ์ออกมาสี่แบบ แต่ละแบบเนี่ยโอกาส ที่จะเกิดแต่ละแบบมันก็เท่าเท่ากันถูกไหมนั่นก็คือแบบละหนึ่งในสี่นั่นเองถูกไหมครับหนึ่งในสี่ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ครับหนึ่งในสี่ ศูนย์จุดสองห้า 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 อย่างนี้เราจะใช้วิธีตีตารางก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็น อะไรที่เยอะแล้วยุ่งยากกว่านี้ใช้กฎการคูณก็จะง่ายกว่าครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราบอกว่าเกิดหัวกับหัว เราก็บอกว่าเออ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกันถูกไหมโยนเหรียญครั้งที่หนึ่งกับโยนเหรียญครั้งที่สองเกิดต่อเนื่องกันแล้วมันโยนเหรียญครั้งแรกก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการผลในการโยนเหรียญครั้งที่สองนั้นเราเลยใช้กฎการคูณได้ถูกไหม ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าเออนั้นโอกาสในการออกหัวครั้งแรกเป็นหนึ่งส่วนสองโอกาสออกหัวครั้งที่สองก็หนึ่งส่วนสองนั้นโอกาสที่จะออกหัวแล้วออกหัวต่อก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนสองได้เลยครับเป็นกฎการคูณเนาะก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ อันอื่นก็เช่นกันเนาะ โยนครั้งแรกสมมติอยากอยากรู้ว่าถ้าโอกาสในการโยนครั้งแรกออกก้อยโอกาสโยนครั้งที่สองได้หัวเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ดูโอกาสออกก้อยครั้งแรก ก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมโอกาสออกหัวครั้งที่สองก็คือครึ่งหนึ่งเหมือนกัน นั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกันและเป็นอิสระต่อกันก็คือดับเป็นคูณกันได้เลยคือหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองก็หนึ่งหนึ่งส่วนสี่ โอกาสเออออกก้อยกับก้อย ครับอย่างที่โจทย์ถามเนาะโอกาสในการเออออกก้อยสองครั้งครับก็ดูเนาะออกก้อยครั้งแรกโอกาสหนึ่งส่วนสองออกก้อยครั้งที่สองโอกาสก็หนึ่งส่วนสองเกิดต่อเนื่องกันเป็นอิสระต่อกันก็จับใช้กฎการคูณได้ก็ตอบหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าโจทย์ถามว่าโอกาสที่จะออกหัวหนึ่งครั้งออกก้อยหนึ่งครั้งเป็นเท่าไหร่อ่าข้อนี้ไม่ได้ตอบหนึ่งส่วนสี่แล้วเนาะเพราะอย่าลืม อันนี้เราก็มีโอกาสเกิด ก้อยก่อนหัวหรือเกิดหัวก่อนก้อยก็ได้นะครับดังนั้นเราต้องเอาสองอันนี้มาบวกกันเนาะ สมมติโจทย์ถามแค่ว่าออกหัวหนึ่งครั้งก้อยหนึ่งครั้งโดยไม่ได้ fix ลำดับว่าก้อยหรือหัวต้องมาก่อนกันนั้นสองอันนี้ก็ได้ทั้งคู่ ก็ต้องเอามารวมกันแล้วตอบเป็นหนึ่งส่วนสองประมาณนี้นะครับอันนี้คือในเชิงคณิตศาสตร์ เราเอามาดูซิว่าลองมาดูซิว่าในทางชีววิทยาเราเอากฎการคูณมา อ๋อเออเอากฎการคูณมาเปรียบเทียบยังไงนะครับดู ตัวอย่างครับจงเปรียบเทียบตัวอย่างที่แล้วกับการทดลองผสมพันธุ์ลูกรุ่นแรกให้ได้ลูกรุ่นที่สองของเมนเดล อ่ายังจำได้ไหมผสมพันธุ์ถั่ว รุ่น P รุ่น parental ถูกไหมรุ่นพ่อแม่เขาเอาถั่วฝักสีเขียวมานะครับเอามาผสมพันธุ์ กับถั่วฝักสีเหลือง อ่าสีเหลืองไม่มีขอใช้สีส้มแทนนะครับอ่ารุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เอ่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นฝักสีเขียวหมดเลยถูกไหม จำได้ไหม อันนี้เรารู้ถูกไหมว่าเมนเดลเนี่ยเขาบอกว่าเขารุ่นพ่อแม่เนี่ยเขามั่นใจว่าถั่วที่เอามาผสมพันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์แท้ <coughs> แล้วเห็นไหมว่าลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นถั่วฝักสีเขียวหมดนั้นสีเขียวเป็นลักษณะเด่นเราก็จะบอกว่าเนี่ยคือเด่นพันธุ์แท้ นะครับ G ใหญ่ G ใหญ่อันนี้คือเด่นอ่ะอันนี้คือด้อยพันธุ์แท้ครับคือ G เล็ก G เล็กลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง ออกมาอ่าเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะว่ามันเป็น heterozygous แน่ๆล่ะ G ใหญ่ G เล็กนะครับ ทีนี้ยังไงต่อเอ่ยเราเอา เอฟ หนึ่ง มาผสมพันธุ์กันเองถูกไหม เอา เอฟ หนึ่ง มาผสมพันธุ์กันเอง <coughs> เอาผักฝักสีเขียวที่เป็น ยีนด้อยอะเนาะมาผสมพันธุ์กันเอง ยีนด้อยเอ้ยไม่ใช่ยีนด้อยครับเป็น พันทางมาผสมพันธุ์กันเองปรากฏเขาบอกว่าลูกรุ่น เอฟ สอง เนี่ยได้เป็นเขียวต่อเหลืองเป็นอัตราส่วนสามต่อหนึ่งถูกไหม ก็เขียวต่อเหลืองเป็นสามต่อหนึ่ง อืม เราก็ดุงดูแล้วครับว่าอ่าคืออะไรเนี่ยอย่างนี้เราจำได้ไหมเอ่ยในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนาะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสถูกไหมไมโอซิสเซลล์ลูกที่ได้เนี่ยจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งก็คือว่าโครโมโซมแท่งสองแท่งที่อยู่ใน โครโมโซมสองแท่งที่อยู่ในเซลล์ตั้งต้นเนี่ยต้องถูกแยกไป แท่งหนึ่งไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ตัวหนึ่งอีกแท่งหนึ่งไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาคิดดูเนาะ สมมตินี่เป็นต้นสมมตินี่เป็นต้นพ่อต้นแม่นั้นต้นพ่อก็สามารถสร้าง ละอองเรณูที่เป็น G ใหญ่กับ G เล็ก ได้สองแบบ นะครับ ต้นแม่ก็สามารถสร้างเซลล์ไข่ที่เป็น G ใหญ่กับ G เล็กได้สองแบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันก็อย่างละครึ่งครึ่งเท่ากันถูกไหม เออนั่นก็เป็นโอกาสก็คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองนั้นตรงนี้ครับ G ใหญ่ G ใหญ่เนี่ยโอกาสเกิด ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองนะครับก็คือ หนึ่งส่วนสี่นะครับตรงนี้ช่องนี้ G ใหญ่ G เล็กโอกาสเกิดก็เอาหนึ่งส่วนสองมาคูณกันหนึ่งส่วนสองครับคือหนึ่งส่วนสี่นะครับเพราะ มันเป็น เกิดต่อเนื่องกันถูกไหมเราเลือก ยีนจากพ่อมาเลือกยีนจากแม่มาต่อเนื่องกันและเป็นอิสระต่อกันนะครับใช้กฎการคูณได้ในกรณีนี้นะครับนี่ก็เหมือนกันครับ G ใหญ่ G เล็กก็เป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ G เล็ก G เล็กนะครับ มารวมกัน G เล็ก G เล็กก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองคือหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันก็จะเหมือนกับตารางการโยนเหรียญหัวก้อยเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับเอามาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ อ่าลองดูตัวอย่างข้อต่อมา ไม่ใช้ตารางเมื่อกี้ละ บอกว่าหากเมนเดลพบว่าลูกรุ่นที่สองมีอัตราส่วนลูกที่มีเมล็ดกลมต่อลูกที่มีเมล็ดขรุขระเป็นสามต่อหนึ่งและอัตราส่วนลูกที่มีเมล็ดสีเหลืองต่อลูกที่มีเมล็ดสีเขียวเป็นสามต่อหนึ่ง จงหาอัตราส่วนลูกที่มีเมล็ดกลมสีเหลืองต่อเมล็ดกลมสีเขียวต่อเมล็ดขรุขระสีเหลืองต่อเมล็ดขรุขระสีเขียว อ่ะตอนนี้มันอยู่ในรูปอัตราส่วนอยู่ เรามองยากคิดยากเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้เป็นรูปเศษส่วนน่าจะมองง่ายกว่างั้นเราเปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนก่อนดีกว่านะครับเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าลูกเมล็ดกลม ต่อเมล็ดขรุขระอัตราส่วนเป็นสามต่อหนึ่งนะครับ เราก็ดูสิ บอก กลมต่อขรุขระเป็นสามต่อหนึ่ง แล้วทั้งหมดมีสี่ส่วนถูกไหม งั้นโอกาสที่เกิดลูกกลมเนี่ย ก็สามส่วนในสี่ส่วนก็คือสามในสี่ นะครับขรุขระโอกาสเกิดคือหนึ่งส่วนในสี่ส่วนก็คือหนึ่งในสี่นั่นเองนะครับ สังเกตนิดนึงว่ามันบวกกันความน่าจะเป็นบวกกันต้องได้หนึ่งถูกไหมความน่าจะเป็นในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย เอาอีเวนต์ทั้งหมดเอาความน่าจะเป็นของอีเวนต์ทั้งหมดที่อยู่ใน sample space มาบวกกันต้องได้หนึ่งเนาะไอ้ sample space ในกรณีนี้คือลักษณะของ ผิวสัมผัสของเมล็ดถั่วนะครับต่อมาเรื่องของสีของเมล็ดบ้างสีเขียวกับสีเหลืองอัตราส่วนก็เป็นสามต่อหนึ่งเหมือนกันครับงั้นสมมุติเราก็บอกว่าเมล็ดสีเขียว อ่าสีเหลืองต่อสีเขียวครับขออภัย อ่า ในอันนี้ในในการทดลองจริงๆเป็นสีเขียวเป็นลักษณะเด่นถูกไหมสีเขียวต่อเหลืองเป็นสามต่อหนึ่งแต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้โจทย์กำหนดมาเฉยๆหากเป็นเรื่องสมมุติเราเป็นเรื่องสมมุติ มันก็ต้องตามโจทย์ไปเนาะแต่ในการทดลองของเมนเดลจริงๆเขียวกับเหลืองเขียวมันเด่นกว่าครับแต่อันนี้เป็นเรื่องสมมุติก็ไม่เป็นไรสมมุติไปครับ เมล็ดสีเหลืองต่อเขียวเป็นสามต่อหนึ่งเหลืองสามส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วนก็คือสามในสี่เนาะแล้วก็สีเขียว หนึ่งส่วนจากสี่ส่วนก็คือหนึ่งในสี่นะครับงั้นเราจะเห็นแล้วว่า อันนี้สองอันนี้บวกกันก็ได้หนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะเป็นความน่าจะเป็นในเรื่องเดียวกันเอา โอกาส ของ สมาชิกใน sample space ทั้งหมดมาบวกกันก็ต้องได้หนึ่งนะครับอ่ะนี้เราถามครับเราถามอัตราส่วนลูกที่เมล็ดกลมสีเหลืองเห็นไหมอันนี้เรามีสองขั้นนะเหมือนเราเลือกก่อนเราเลือกว่าเราเลือกเอาเมล็ดกลมมาเป็นขั้นแรกเนาะแล้วเราค่อยเลือกสีของเมล็ดเป็นขั้นที่สอง ลักษณะเมล็ดกลมกับลักษณะสี มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันถูกไหมครับมันเป็นอิสระต่อกันน่ะ เพราะว่าลักสีมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อผิวสัมผัสของเมล็ดในขณะเดียวกันผิวสัมผัสของเมล็ดก็ไม่ได้ส่งผลต่อสีนะครับนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอิสระต่อกันเรา จะเกิดร่วมกันนะครับเกิดร่วมกันนะครับดังนั้นเราใช้กฎการคูณได้เลยนะครับงั้นเราลองดูซิเมล็ดกลมสีเหลืองกลมคือสามในสี่โอกาสเกิดเมล็ดกลมคือสามส่วนสี่โอกาสเกิดสีเหลืองคือสามส่วนสี่ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดเมล็ดกลมสีเหลืองครับก็คือสามส่วนสี่คูณสามส่วนสี่ก็คือเก้าส่วนสิบหกนั่นเองครับอ่านั้นเขียนตรงนี้ก่อนเลยเนาะกลมเหลือง เขียนตามนี้เลยกลมเหลืองคือเก้าต่อสิบหก นะครับ อ่าต่อมาเมล็ดกลมสีเขียวครับกลมสีเขียวก็ต้องดูว่ากลมโอกาสสามในสี่เขียวหนึ่งในสี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันและอิสระต่อกันก็จับมาคูณกันได้นะครับใช้กฎการคูณได้สามส่วนสี่คูณหนึ่งส่วนสี่ก็คือสามส่วนสิบหกถูกไหมอืมก็เป็น อ่าเมล็ดกลมสีเขียวก็คือสามส่วนสิบหกครับต่อเมล็ดขรุขระสีเหลืองขรุขระสีเหลืองเราก็ดูขรุขระโอกาสเกิดขรุขระคือหนึ่งในสี่ สีเหลืองคือสามส่วนสี่นั้นขรุขระกับเหลือง หาโอกาสเกิดขรุขระกับเหลืองร่วมกันนะครับก็เป็นกฎการคูณถูกไหมอืมก็หนึ่งส่วนสี่คูณสามส่วนสี่ก็คือสามส่วนสิบหกครับ และโอกาสเกิดเมล็ดขรุขระสีเขียวขรุขระสีเขียวโอกาสเกิดขรุขระหนึ่งในสี่โอกาสเกิดสีเขียวหนึ่งในสี่เอามาเกิดร่วมกันและอิสระต่อกัน เป็นหนึ่งในสิบหกนะครับอ่าเราได้แล้วแต่ว่าอัตราส่วนเราตอบแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอัตราส่วนเราควรเขียนเป็นจำนวนเต็มนั้นเราก็เอาสิบหกคูณตลอดอัตราส่วนนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเก้าต่อ สามต่อสามต่อหนึ่งนั่นเองครับนี่ครับเป็นคำตอบ ครับนี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้ เรื่องของความน่าจะเป็นกฎทางคณิตศาสตร์มาประยุกต์กับการแก้ปัญหาทางชีววิทยาได้นะครับอ่ะมันเมื่อกี้นี่คือกฎแรกคือกฎการบวกต่อมาครับเรามีกฎความน่าจะเป็นอีกกฎหนึ่งครับเรียกว่ากฎการเอ้ยเมื่อกี้กฎการคูณขออภัยเมื่อกี้กฎการคูณ อีกกฎหนึ่งที่เรามาใช้ครับคือกฎการบวกเนาะกฎการบวกนี้ใช้กับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันนะไม่พร้อมกัน อืม ตัวอย่างครับดูตัวอย่างเลยดีกว่า ไม่ตกไม่พร้อมกันในนี้หรือ เราแยกกรณีคิดก็ได้เนาะ หากเมนเดลพบว่าลูกรุ่นที่สองมีอัตราส่วนลูกที่มีเมล็ด กลม เอ่อมีเมล็ดกลมต่อลูกที่มีเมล็ดขรุขระเป็นสามต่อหนึ่งและอัตราส่วนลูกที่มีเมล็ดเหลืองต่อลูกที่มีเมล็ดเขียวเป็นสามต่อหนึ่งก็คืออันเดิมนั่นแหละครับ โจทย์ข้อเดิมเลยแต่เปลี่ยนคำถามใหม่เปลี่ยนว่าจงหาโอกาสที่ลูกจะมีเมล็ดกลมสีเหลือง หรือเมล็ดขรุขระสีเขียว ข้อนี้ใช้กฎการบวกเพราะว่า ตรงคำว่าหรือเนี่ยคือลูกเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นเมล็ดกลมสีเหลืองและเมล็ดขรุขระสีเขียวในเวลาเดียวกันถูกไหม เออแต่ว่าถ้าสมมติเราดูไอ้ช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกที่บอกว่ามีเมล็ดกลมสีเหลืองเนี่ย เมล็ดกลมสีเหลืองมันเกิดพร้อมกันได้ถูกไหมเมล็ดกลมสีเหลืองเกิดพร้อมกันได้ ก็คือไอ้ข้อเมื่อกี้ที่เราคิดถูกไหมเมล็ดกลมสีเหลือง ใช้กฎการคูณก่อนเนาะตรงนี้กลมเหลืองคูณกันเป็นเท่าไหร่ เกิดพร้อมกันก็ใช้กฎการคูณ เก้าส่วนสิบหกถูกไหมกลมเหลืองเก้าส่วนสิบหก ครับ อ่ะขรุขระเขียวขรุขระเขียวก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกันได้ถูกไหมครับ เนาะเหมือนข้อเมื่อกี้เลยที่เราคิดขรุขระเขียวก็หนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนสี่ <coughs> รวมกันก็เป็นใช้กฎการคูณกันถูกไหมเกิดต่อเนื่องเกิดเกิดพร้อมกันก็เป็นหนึ่งส่วนสิบหก แต่ทีนี้เนี่ยเขาถามไงโจทย์เขาถามว่าโอกาสที่ลูกจะมีเมล็ดกลมเหลืองหรือขรุขระเขียวเนี่ย เป็นเท่าไหร่คำว่าหรือเนี่ยคือโอกาส อันเนี้ยสองอันเนี้ยจะเป็นเมล็ดเมล็ดนึงจะมีลักษณะกลมสีเหลืองและและขรุขระสีเขียวในในในเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมต้องเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันไม่ได้ เกิด ไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้เราก็เลยต้องใช้กฎการบวกเนาะเพราะใช้กับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกันนะครับงั้นกฎการบวกแล้วก็มาบวกกันเลยนะครับงั้นโอกาสก็คือเก้าส่วนสิบหกบวกหนึ่งส่วนสิบหกก็ตอบครับแปลว่าเป็นหนึ่งส่วนสิบหกหรือตัดทอนเป็นส่วนอย่างต่ำก็คือ ห้าส่วนแปดเป็นคำตอบนะครับ สังเกตนะว่านี่เขาถามเป็นโอกาสนะครับต้องอ่านโจทย์ให้ดีนะข้อเมื่อกี้เขาถามเป็นอัตราส่วนเนาะข้อที่ใช้กฎการคูณเนี่ยเป็นอัตราส่วน ข้อนี้ถามเรื่องโอกาส นะครับสมมติว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเราคิดถูกหรือคิดผิดเช็คง่ายๆครับโอกาสหรือความน่าจะเป็นเนี่ย มันต้องมีค่าอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง โอกาสของเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะอาจจะเท่ากับศูนย์หรือหนึ่งก็ได้ครับงั้นห้าส่วนแปดก็สอดคล้องก็มีโอกาสถูกนะครับแต่ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราจะเห็นนะว่าเราสามารถใช้คณิตศาสตร์เรื่องกฎความน่าจะเป็นทั้งกฎการคูณและกฎการบวกมาประยุกต์กับโจทย์ทางชีววิทยาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบทถัดๆไปนะครับว่าเป็นยังไงต่อกัน ติดตามชมตอนต่อไปครับ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ